แหล่งเรียนรู้ภายนอกนะครับ มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในการเสริมสร้างการเรียนรู้ และก็การพัฒนาทักษะต่างๆของผู้เรียนนะครับ เพราะว่านอกเหนือจากห้องเรียนแล้วนะครับ การได้ไปประสบการณ์ เรียนรู้ประสบการณ์จริงจากโลกภายนอกเนี่ยช่วยให้นักเรียนนะได้ เข้าใจสิ่งต่างๆ ได้อย่างลึกซึ้ง แล้วก็สามารถนำความรู้เนี่ยได้ นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เทรน EP 5 สวนพอเพียง
แทน บ้านของช้างครับ
ว้า
ว้าวสบายจังเลย
ว มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
ต้องตัดปลายมา1 คืบนะตัดปลายออก ต้องรูดใบแล้วก็ตัดปลายแล้วก็ถ้าจะให้ออกลูกดกก็คือโน้มกิ่งมันจะได้แตกกิ่งใหม่ขึ้นแล้วก็ลูกจะออกเต็มตอนนี้ครูพักอยู่เพราะว่ามันขาดน้ำไงฝนเพิ่งตกไม่กี่วันเองก็เลยพักไม่ได้แต่งไม่ได้ทำ
ทำไมเราต้องตัดปลายอะคะ
กระตุ้นให้มันแตกกิ่งใหม่
อ๋อ
แล้วก็มันจะได้ออกลูกที่กิ่งใหม่ด้วยนะครับ นั่นนะกดอีกกดอีกให้เปลือกออกให้หมด นักเรียนกดไปให้เปลือกออก ได้ลูกได้เอาน้ำยามาน้ำยาเร่งราก
เอาน้ำยาให้เพื่อนเลย
น้ำยาเร่งรากเอามา เดี๋ยวไปน้ำยาเร่งรากที่ลูกทำที่ทำมาครับจากลิปโพผงชูรสแล้วก็กะปินะครับ ใช้นิ้วเลยก็ได้ จิ้ม จิ้มด้านบนด้านล่างเราไม่ต้องการรากมันจะออกจากด้านบน ท้ายรอบจิ้มป้ายไปป้ายตรงข้อที่เรา กรีดนะนั่นในที่เปลือกขอบเปลือกนะ ป้ายนิดเดียวนับได้ให้เพื่อน เอาต่อไปลูก เอาถุงเอามีดมาด้วยลูกมีด ให้เพื่อน เอาปาดถุง กรีดเลย ระวังมือด้วยนะ กรีด ได้ กรีดขาดแล้วยัง แรงๆไม่ต้องกลัว ได้ เอา แล้วก็ กางออกกางออก เอา แล้วนักเรียนก็หุ้มเลยครับ หุ้มด้านไหนก็ได้ หุ้มแล้วก็กดให้แน่น แล้วก็ผูกรัดครูจับให้ เธอผูกให้แน่น ผูกทีละเส้นอันนี้ก่อน ดึง เอาดึงให้แน่นเลยดึงให้ใบขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ขึ้นด้านนี้ให้นิดเดียว ดึง ให้แน่นดึงอีกให้สุดแรง ดึงไปดึงไปอีกให้แน่นอีกนะหมุนได้เอาสองรอบสองรอบ ดึงสองรอบเพราะมันเดี๋ยวมันจะหลวม ใส่เข้าไป ผูกให้แน่นถ้าหมุนได้รากไม่ติดมันจะเคลื่อนไหว ดึงให้แน่นดึงแน่นไหม คือช่วยดึงให้ แน่นแล้วเอาอีกอันนึงอีกอันมาด้านล่าง ด้านล่าง เอาดึงให้แน่น เอานักเรียนผูกเลย ผูกให้ติดกับสองอันนี้ ผูกโยงกัน ได้อันนี้ได้ได้แล้วเนี่ยตอนไม่ยากทำได้ใช่ไหม ต่อไปนักเรียนก็ไปฝึกทำเลยตอนที่โรงเรียนต้นไม้ที่โรงเรียนมีต้นอะไรบ้างก็สามารถตอนได้หมดรสฝาด
น่าจะเอาไปทำโครงงาน
เราครูลองทำโครงงานให้เด็กดูแล้ว ก็คือหมายความว่าครูต้มเสร็จ แล้วสไลด์บางๆเอามาทอดชุบแป้งทอดนะครับ ชุบแป้งทอดแล้วก็ทำน้ำจิ้มให้อร่อย แล้วประการที่สองครูทำเป็นขนม ก็คือหมายความว่าต้มเสร็จแล้วเอามาขนบดให้มันเป็นผงแล้วผสมแป้งแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือ แล้วก็ชุบแป้งทอด หรือว่าจะนึ่งก็ได้นะครับ
น่าจะทำแล้วข้าวเกรียบได้นะ
ได้ข้าวเกรียบก็ได้ ใส่ห่อใบตองอะไรให้สวยทำแพ็กเกจให้สวยก็ได้ เนี่ย
นะต้นสละเป็นพืช มีดอกหรือไม่มีดอก
มีดอกครับ
มีดอกแล้ว ถามว่าต้นสละนี่เป็นพืชใบเลี้ยงคู่หรือใบเลี้ยงเดี่ยว
ใบเลี้ยงเดี่ยว
ใบเลี้ยงเดี่ยวดูเส้นใบดีๆค่ะใบเลี้ยงคู่หรือใบเลี้ยงเดี่ยว
ใบเลี้ยงเดี่ยว
เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็เป็นพืชที่สมบูรณ์เพศหรือไม่สมบูรณ์เพศ
ไม่สมบูรณ์เพศ
ไม่สมบูรณ์เพศเพราะว่า
ต้องผสม
ดอกเพราะว่า ดอกเกสรเพศผู้กับเพศเมียอยู่คนละต้นเนาะ เยี่ยมมาก
นี่คือผลผลิตของสวนพอเพียงบ้านคลองช้างค่ะ
นี่คือผลไม้อะไรเหรอครับน่าทานจังเลย
สลัดพันสุมาลีค่ะ และนี่คือสลัดลอยแก้วครับ
ของครูอีณสวนพอเพียงบ้านคลองช้างค่ะ เป็นผลไม้ที่แปรรูปค่ะ
มาศึกษาเรียนรู้กันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ เย้
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ คุณลุงอีนะคะ หรือว่าครูอีนะคะ ที่ได้ให้ความรู้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองช้างของเรานะคะ ก็วันนี้เราได้เรียนรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับสวนสละนะคะ แล้วก็เกษตรพอเพียงนะคะ ก็ทำให้เรารู้ว่าเนี่ยเนื้อที่ของเรานะคะ ถึงมีแค่ 10 ไร่ 15 ไร่ แต่เราสามารถที่จะพัฒนาบูรณาการ แล้วก็เอาความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ได้นะ แค่เราทำการแบ่งสัดส่วนให้ลงตัวให้เหมาะสมนะคะ นอกจากที่เราจะเรียนรู้กับสวนสละแล้วนะคะ เรายังได้ครูอินะคะ ยังให้นักเรียนเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะ โดยการใช้วิธี Active Learning เลย ไปเรียนรู้การทำอะไรนะคะ การตอนกิ่งนะคะ ก็วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้จากการเรียนรู้จริงเลย แล้วก็จาก ปราชญ์ชาวบ้านเนาะเราเอาความรู้เหล่านี้ไปพัฒนาต่อยอดทั้งที่บ้านของตัวเอง แล้วก็ที่โรงเรียน ก็ในนามของตัวแทนของโรงเรียนบ้านคลองช้างขอขอบพระคุณคุณครูอีเป็นอย่างสูงค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า เฮ้